สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต เอ็น บี เอ นะครับใน อี พี นี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่เราจะมาพูดถึงทีมเลเกอร์กันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดถึงทีมเลเกอร์มาสักพักหนึ่งแล้วนะคือที่ไม่พูดถึงเลเกอร์เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้อัพคลิปไม่ใช่ <laughs> อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าเมื่อวานเนี่ยมีการ retire เสื้อกับพอกซอนะครับอดีตผู้เล่น power forward ที่เป็นระดับตำนานของทีมเลเกอร์อีกหนึ่งคนเลยที่เป็นคู่หูของโคบี้ซึ่งการ retire เสื้อครั้งนี้นะครับทำให้พอกซอเนี่ยเป็นผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของทีมเลเกอร์นะครับที่ได้รับการ retire เสื้อซึ่งตัวเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าโอ้โหรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากเหลือเกินคือแบบพอมายืนตรงนี้เนี่ยแบบหลับตา blink ครั้งนึงเนี่ยยังจำมีภาพ flashback เหมือนตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็กแล้วก็เล่นบาสอยู่สวนหลังบ้านโง่ๆอยู่เลยหันมาทีนึงอ้าวความฝันได้เล่น เอ็น บี เอ นู่นนี่นั่นกลายเป็นจริงจนมาถึงตอนนี้ครับรู้สึกว่าชีวิตของเรานี่มันช่างรวดเร็วซะเหลือเกินแล้วก็พยายามพูดถึงโคบี้นะครับคนที่เป็นเพื่อนรักของตัวเองแต่โอเคตัวพอกซอก็พูดเหมือนกับว่าเหมือนจะร้องไห้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีคือโคบี้จากไปแล้วแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกคิดถึงโคบี้เป็นอย่างมากบอกว่าถ้าหากว่าไม่มีโคบี้เนี่ยตัวพอกซออาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่เป็นอย่างในปัจจุบันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับในขณะที่ทางด้านของเวเนซ่าภรรยาของโคบี้ไบรอันนะครับก็ออกมาชื่นชมพอกซอนะครับว่าตั้งแต่ที่โคบี้จากไปแล้วเนี่ยพอกซอก็เป็นเหมือนคุณลุงที่ดีของที่บ้านก็คือแบบว่าคอยดูแลคอย support ให้กำลังใจนู่นนี่นั่นและนอกจากนี้นะครับในงานการ retire เสื้อของพอกซอเนี่ยทางด้านของเลเกอร์เนี่ยก็เอาภาพของโคบี้นะครับที่พูดถึงพอกซอนะครับว่าสมควรที่จะได้รับการ retire เสื้อแล้วก็บอกว่าอยากให้เสื้อของพอกซอเนี่ยมาอยู่ข้างๆเสื้อของเขานะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างประทับใจซึ่งพอพอกซอเห็นแล้วก็แบบร้องไห้จนคนดูในสนามเนี่ยก็เหมือนตะโกนว่าโคบี้โคบี้โคบี้คือเหมือนกับว่าตะโกนโคบี้แต่ให้กำลังใจพอกซอกูก็งงเหมือนกันมึงมึงให้กำลังใจยังไงวะซึ่งในคลิปวิดีโอนะครับโคบี้ก็พูดถึงพอกซอเปิดประมาณว่าแบบไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าหากว่าพอกซอ retire จากการเล่นบาสไปแล้วเนี่ยเสื้อของเขาก็ควรจะถูกแขวนขึ้นไปบนเพดานของสนามเลเกอร์ก็คือ retire เสื้อนี่แหละครับแล้วก็บอกว่ามันจะ perfect มากถ้าหากว่าเสื้อของพอกซอมาอยู่ข้างโคบี้ซึ่งในวันนี้นะครับทางด้านของเลเกอร์ก็เอาเสื้อพอกซอกับเสื้อของโคบี้มาอยู่ข้างกันจริงๆก็เหมือนเป็นคู่หูกันมาตลอดแล้วก็ในคลิปนะครับตัวโคบี้ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าไม่มีพอกซอนะครับทีมเลเกอร์ก็คงไม่ได้แชมป์เพิ่มอีกสองสมัยซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกซอสมควรแล้วครับที่เขาเนี่ยจะได้รับการ retire เสื้อประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่โคบี้พูดในคลิปนะครับสำหรับพอกซอนะครับคือผู้เล่นคนที่สองจากประเทศสเปนนะครับที่มาเล่น เอ็น บี เอ แล้วก็เป็นคนแรกเลยนะครับที่ได้เข้าสู่รอบ เอ็น บี เอ Final แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับพอกซอคือคนเปิดประตูครับให้เหล่านักบาสจากสเปนเนี่ยได้เข้ามาเล่นใน เอ็น บี เอ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโจเซ่คาเดรอนจวนคาร์ลอสนาวาโรแล้วก็ เฮอร์โมกอเนสนั่นแหละครับที่เราเห็นอยู่ในซีรีส์ของ Netflix นะครับเขาก็คือคนที่ทำให้แบบว่าเอ้ยเหมือนคอยติดต่อเหมือนถ้าเขาเปรียบเทียบกับประเทศจีนก็เป็นเหมือนเหยาหมิงนั่นแหละครับที่เป็นประธานของแบบสมาคมบาสของประเทศจีนแล้วก็แบบว่า คอยแนะนำนะว่าเฮ้ยนักบาสจากจีนคนนี้เล่นดีนะ เอ็น บี เอ สนใจไหมแบบว่าคอยแนะนำเพื่อแบบเปิดโอกาสให้กับคนในประเทศตัวเองเนี่ยได้เข้ามาในลีกที่ใหญ่ที่สุดของโลกพอกซอก็เหมือนกันครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นประธานของบาสสเปนอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็คือคนที่แบบเฮ้ยนายเล่นได้นะนายมีโอกาสนะเดี๋ยวติดต่อให้ไหมเพราะว่ารู้จักคนในอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าจะชื่นชอบทางด้านของพอกซอมากนั่นก็คือจิมมี่บัตเลอร์ครับที่เขาเคยเป็นคู่หูกันมาก่อนตอนที่อยู่ทีมชิคาโก้ก็อย่างที่เราพอทราบกันดีว่าพอกซอก็คือเคย trade ไปเล่นอยู่กับชิคาโก้อยู่พักหนึ่งนะครับซึ่งจิมมี่บัตเลอร์ก็บอกว่าพอกซอเป็นผู้เล่นที่ดีมากที่ยอดเยี่ยมมากมีทั้งวินัยถึงแม้ว่าหลายคนจะชอบด่าพอกซอว่า soft ก็เถอะก็คือในช่วงนั้นน่ะตอนที่แบบพอกซอเริ่มมาเล่นใหม่ๆคือด้วยความที่เป็นสไตล์แบบเล่นแบบต่างชาติเนาะไม่ใช่เหมือนตัววงในที่เป็นเหมือนชาวอเมริกันที่แบบว่ากล้ามใหญ่ๆแล้วก็บึกบึกชนอัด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 แต่พอกซอเป็นสไตล์สายพลิ้วเน้น skill ในการปล่อยบอลแล้วก็ชัวร์อย่างนี้ซะมากกว่าก็เลยทำให้แบบโดนด่าช่วงนึงรวมไปถึงโคบี้ก็เคยด่าพอกซอว่า soft ด้วยคือ soft แต่เหมือนกับว่าเป็น motivate ซะมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับจิมมี่บัตเลอร์บอกว่าถึงแม้ว่าหลายคนตอนก่อนหน้านี้จะไปด่าพอกซอแบบนี้แต่ว่าความเป็นจริงแล้วพอกซอคือคนที่เล่นบาสด้วยความฉลาดมากแล้วก็การทำงานหนักของเขาอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ในยิมแต่มันอยู่ที่การศึกษาเกมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคืออีกหนึ่งคนครับที่สมควรแล้วครับที่จะได้รับการยกย่องในวงการบาส เอ็น บี เอ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทีมเลเกอร์ก็เป็นอ่าสำหรับแฟนๆเลเกอร์ที่นึกถึงนะครับโอ้ตอนนั้นได้แชมป์น่าจะเป็นยุค สองพันเก้า แล้วก็ สองพันสิบ ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ประมาณม หก หรือปีหนึ่งนี่แหละนะครับก็ดูคลิปโคบี้วนๆไปประมาณนั้นนะฮะมาดูหนึ่งเรื่องกันดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของครีดภาคสามนั่นเองครับก็คือหนังต่อยมวยอ่ะเดี๋ยว ทำไมมาทางนี้ได้ คือ เรื่องหนังครีดเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับต่อยมวย แล้วก็เป็นภาคต่อของร็อกกี้บาบัวก็คือเป็นลูกชายของเพื่อนสนิท แล้วก็เป็นคู่ต่อสู้ของร็อกกี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าตายไปแล้วนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่ที่สำคัญก็คือคนที่แสดงเป็นตัวร้ายของภาคนี้เนี่ยนั่นก็คือทางด้านของโจนาธานเมเจอร์คนนี้เนี่ยเขาแสดงเป็นไอ้นี่ด้วยไงแคง the Conqueror ใน Ant-Man นะเป็นตัวร้ายของ Ant-Man นะครับเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์หนังเรื่องครีดภาค สาม แล้วก็พูดแง้มขึ้นมาครับว่ากำลังมีโปรเจกต์ทำหนังเกี่ยวกับเรื่องราวของเดนิสลอตแมนอาจจะเป็นเดนิสลอตแมน live action แต่เป็นการเล่าเรื่องราวของเดนิสลอตแมนตอนที่อยู่เวกัสครับก็คือตอนที่หายไป สอง วันนั่นแหละ อย่างที่เราเคยดูใน ซีรีส์ของ Netflix นะครับที่ว่า The Last Dance น่ะในช่วงประมาณ อี พี ที่สามนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าตอนนั้นชิคาโกบูกำลังแข่งเพลย์ออฟอยู่กำลังอยู่ในช่วงสำคัญ แล้วทางด้านของเดนิสลอตแมนเนี่ยก็หายไปเลย ออกไปเที่ยวซะอย่างนั้นหายไปจนแบบไมเคิลจอร์แดนบอกอะไรวะเนี่ยอยู่ดีมึงหายไปได้ยังไงวะซึ่งไอช่วงเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงที่เดนิสลอตแมนหายไปนี่แหละครับเขาจะเอามาทำเป็นหนังให้ดูว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยเดนิสลอตแมนทำอะไรบ้างยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้นะครับในซีรีส์ The Last Dance นะตอนนั้นได้มีการเปิดเผยนะครับโดยแฟนของเดนิสลอตแมนณขณะนั้นนะครับที่ชื่อว่าคาเมนอิเรกตาเนี่ยก็บอกว่า
ในตอนนั้นเนี่ยอีฉันจำได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ดีก็ไปเวกัสทุกวันเราจะปาร์ตี้กันตลอดเปิดประตูมาว้าวว้าวว้าวเห็นคนเต้นน่าสนุกจังเลย พอเต้นเสร็จปุ๊บไปกินข้าว พอกินข้าว
เออพูดเสียงธรรมดาเธออีเอ็กต้า
พอกินข้าวเสร็จนะคะเราก็นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเต้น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 เข้าไปในผับต่อ พอเข้าไปในผับต่อก็ไป after party อีกโอ้
เป็นการเที่ยวที่ไม่ได้มีการหยุดพักอะไรเลย จนวันหนึ่งตอนจบนี่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ในโรงแรม ฉันกำลังนั่งอยู่บนเตียงแล้วทีนี้ก็มีเสียงเคาะก๊อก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 เอ๊ะอะไรกันนะคนมาส่งพิซซ่าหรือเปล่า เปิดประตูมาอีดอกไมเคิลจอร์แดนค่ะไมเคิลจอร์แดนทำหน้านิ่งแล้วก็บอกว่าเดนิสรอดแมนอยู่ไหนเฮ้ยเดนิสมึงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เราต้องรีบไปซ้อมกันแล้วเพราะว่าตอนนี้เรากำลังแข่ง final อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็คือนี่น่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าดูน่าสนุกดีนะ ถ้าหากว่าทำเป็นหนังว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับโปรเจกต์นี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเขียนบทอยู่มั้ง อันนี้ถ้าผมไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นปีหน้านะครับที่น่าจะได้ดูกัน ซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของโจนาธานเมเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้กำลังใจจากการนี่แหละแสดงหนังเรื่องครีดนี่แหละว่าเฮ้ยประวัติของนักกีฬาหรือว่าการทำหนังเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยมันมีเสน่ห์นะเพียงแต่ว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาไอ้หนังที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรืออันนี้เขาไม่ได้พูดนะ ผมน่าจะสื่อประมาณนั้นเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาหนังเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เพราะว่าหนังเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นมาเยอะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ครีดประสบความสำเร็จอย่างมากจาก สอง ภาคแรกนะครับรวมทุนกันเนี่ยโอ้โห ต้นทุนในการสร้างเนี่ยน่าจะประมาณ สอง ภาครวมกันน่าจะประมาณ หนึ่งร้อย ล้านนะครับแต่ว่าสามารถสร้างกำไรได้ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านเลยทีเดียวก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้มีภาค สาม แล้วพอเขาได้แสดงภาคครีดภาคสามเขาบอกโอ้มันเป็นอะไรที่สนุกนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยภาพยนตร์เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยมันก็กำลังแบบว่ากำลังมาแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มันทำให้สามารถที่จะลดต้นทุนแล้วก็สร้างเรื่องราวออกมาได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของเดนิส รอดแมนก็เลยน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนั่นเองครับอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับของทีมไม่ไม่ไม่ใช่ทีมดิ <laughs> เป็นตัวผู้เล่นอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูเรื่องสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของทีมนิวยอร์กนิกส์ครับที่ในตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยกำลังร้อนแรงซะเหลือเกิน ต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นในรอบประมาณ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีโอ้สามสิบ ปีเลยนะครับที่นิวยอร์กนิกส์เนี่ยมีฟอร์มดีมาแบบนี้แล้วก็มีสิทธิ์ครับที่จะสามารถเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายฝั่งอะไร เออสายฝั่งตะวันออก ซึ่งถึงแม้ว่าในตอนนี้นะครับทีมนิวยอร์กนิกส์เนี่ยจะอยู่ในอันดับที่ ห้า ของฝั่งตะวันออกนะครับแต่ถ้าหากว่าดูจากฟอร์มของตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยกำลังแบบไล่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 ขึ้นมา แล้วก็มีผลงานที่ดีขึ้นมากๆ ตั้งแต่ทำการเทรดไป ซึ่งตรงนี้นะครับผลอันนึงนะครับมาจากการที่จอชฮาร์ตเข้ามาร่วมทีม ซึ่งตรงนี้นะครับเขาได้มีการวิเคราะห์เขียนกันนะครับว่ามี สาม เหตุผลหลักสำคัญเลยครับที่ทำให้นิวยอร์กนิกส์ในตอนนี้เนี่ยมีผลงานที่พุ่งทะยานมากครับเรื่องแรกเลยนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงการเล่นของจูเลียสแรนเดลครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเป็นแฟนเลเกอร์เมื่อประมาณ ห้าหก ปีก่อนอุ้ยไม่ใช่ ห้าหก ปีดิ น่าจะประมาณเมื่อประมาณ เจ็ด ปีก่อนนะครับ ตอนนั้นจูเลียสแรนเดลเพิ่งเข้ามาในลีกใหม่ๆ สิ่งเดียวที่จูเลียสแรนเดลมีเลยก็คือจิตใจที่คอยจะทำแต้มอยู่ตลอดเวลา ก็คือถือบอลมาแม่งกูจะเล่นกูจะเล่นอย่างเดียว นั่นแหละฮะ จิตใจเขาจดจ่อแล้วก็เล่นแบบนี้มาเรื่อยๆจนมาถึงนิวยอร์กนิกส์นิวยอร์กนิกส์ตอนที่เข้ามาใหม่ๆ มันก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีผู้เล่นโด่งดังอะไรมากนะครับ ก็เลยทำให้จูเลียสแรนเดลกลายเป็นเหมือนกับว่ามือวางอันดับหนึ่งของทีมแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่หลังจากนั้นเนี่ยทีมก็เลยเริ่มก่อสร้างตัวขึ้นมา แล้วมันทำให้ทางด้านของจูเลียสแรนเดลติดนิสัยในการเล่น hero ball ก็คือได้บอลมาพยายามข้ามเข้าหาห่วงพยายามเล่นเองอย่างเดียวมาตลอดจนถึงตอนนี้ครับที่ทางด้านของนิวยอร์กนิกส์ไปเห็นศักยภาพของจาเรนบันสันอดีตผู้เล่นของทีมดัลลัสแมฟเวอริกตอนนั้นโอ้ขนาดเป็นรองให้กับลูก้าเนี่ยยังเล่นได้ดีขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทางด้านของนิวยอร์กนิกส์ก็เลยไปเสนอสัญญาก้อนโตให้กับจาเลนบันสันแล้วก็บอกว่ายินดีที่จะให้ minute ในการเล่นมากขึ้น ก็คือให้ลงในสนามเล่นให้อิสระในการเล่นมากขึ้น เพราะว่าถึงแม้ว่าทีมดัลลัสแมฟริกจะพยายามยื้อให้จาเลนบันสันอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เขาให้ไม่ได้ก็คือการครอบครองบอลการเป็นตัว main หลักของทีมที่มากขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ให้ทางด้านของลูก้าดอนชิชเป็นตัวหลักมากขึ้นอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยจาเลนบันสันก็เลยตัดสินใจครับย้ายมาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์ด้วยเหตุผลก็คือเรื่องเงินด้วยแหละ แล้วก็เรื่องโอกาสที่ตัวเองจะได้เฉิดฉาย ซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยก็ตัดสินใจถูกครับ เพราะอย่างที่เราเห็นนะครับว่าจาเลนบันสันเนี่ยเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างผลงานได้เยอะมาก เขาบอกว่าถ้าหากว่าให้รับรางวัลนะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยจาเลนบันสันไม่สมควรได้รับผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมซะด้วยซ้ำไปเขาควรติดออลสตาร์ไปเลย อะไรแบบนี้นะครับคือฝีมือของบันสันมันไปถึงขั้นนั้นแล้ว ก็บอกว่าเทียบเท่ากับพวกเดียรอนฟ็อกอะไรอย่างนี้เลยครับเพียงแต่ว่าโอเค อาจจะไม่ได้รับคำชื่นชม แล้วก็อาจจะเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักในวงกว้าง แต่ถ้าหากว่าคนที่ดูบาสดูบ่อยดู hard fan หน่อยเนี่ยก็จะเข้าใจดีเลยครับว่าจาเรนบันสันมีผลกระทบกับทางด้านของนิวยอร์กนิกส์มากขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสถิติของจาเรนบันสันหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับปีที่แล้วที่เล่นกับดัลลัสแมฟริกนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เล่นให้กับทีมดัลลัสแมฟริกเนี่ยจาเรนบันสันครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสาม แต้ม field goal ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็การยิง สาม แต้มนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็แอสซิสต์อยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด แต่พอมาอยู่กับทีมนิวยอร์กนิกส์ครับเขามีอิสระในการเล่นมากขึ้น แล้วก็เป็นคนได้ถือบอลมากขึ้นเนี่ยทำให้ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของเขาสูงขึ้นครับไปเป็น ยี่สิบสามจุดเก้า แต้ม field goal ความแม่นยำอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ต่างอะไรจากฤดูกาลที่แล้วมาก แต่สิ่งสำคัญก็คือยิง สาม แต้มแม่นขึ้นครับจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็แอสซิสต์มากขึ้นครับจาก สี่จุดแปด ครั้งมาเป็น หกจุดสอง ครั้ง รวมไปถึงการบล็อกมากขึ้นจากที่ไม่เคยบล็อกได้เลยมาเป็น ศูนย์จุดสอง ครั้งต่อเกมครับซึ่งสิ่งที่พูดมานี้สิ่งที่เห็นมานี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจำนวนระยะเวลาในการลงเล่นของจาเรนบันสันน่ะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นนั่นหมายความว่าจาเรนบันสันทุกอย่างได้ลงเล่นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบอลอยู่ในมือของเขามากขึ้นเท่านั้นเองเขาได้กลายเป็นผู้สร้างสรรค์เกมให้กับนิวยอร์กนิกส์นี่คือสาเหตุสำคัญครับที่ทำไมนิวยอร์กนิกส์ถึงมีผลงานที่ดีขนาดนี้แล้วจูเลียสแรนโดล่ะที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เอ้าจูเลียสแรนโดเคยเป็นผู้เล่น hero ball ไม่ใช่เหรอเคยเป็นคนถือบอลมาตลอดไม่ใช่เหรอแล้วทีเนี้ยจาเลนบันสันเป็นคนถือบอลจูเลียสแรนโดทำอย่างไร ตรงนี้นะครับทางด้านของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยได้มีการเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วครับก็คือเขาส่งผู้ช่วยคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นนี่ไบรอันไปหาจูเลียสแรนโดถึงบ้านเลยครับในช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็บอกว่าเฮ้นายเนี่ยเล่นดีแล้วนะแต่ว่านายจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของนายโดยเฉพาะกับ body language body language ก็คือภาษากายของคนนั่นแหละครับก็คือโดยปกติถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับจูเลียสแรนโดเป็นผู้นำของทีมก็จริง แต่ว่าหลายครั้งเวลาที่เขาทำแต้มไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เนี่ยเขามักจะแบบเดินห่อตกนู่นนี่นั่น แล้วก็ไม่สามารถแสดงความเป็นผู้นำให้กับทีมได้ เพราะว่าปกติแล้วคนที่เป็นผู้นำเนี่ยไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนมันก็ต้องแบบเอ้ย ใจสู้เรายังไปต่อได้เรายังสู้ต่อได้ไม่ว่าจะสถานการณ์เลวร้ายขนาดไหนก็ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกทีม แต่ว่าตัวจูเลียสแรนเดิลกลับไม่สามารถทำตรงนั้นได้ นี่แหละครับเขาก็เลยส่งโค้ชจอห์นนี่เนี่ยไปหาทางด้านของจูเลียสแรนเดิลเพื่อปรับ body language และอีกอย่างหนึ่งก็คือปรับเรื่องการยิง สาม คะแนน ซึ่งจอห์นนี่ตอนที่เปิดประตูมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ได้เวลาฝึกซ้อมกันเฮ้ยเดนิส รอดแมนมาเนี่ยบอกว่าเฮ้ได้เวลาฝึกซ้อมกัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือไม่ใช่แค่ยิง สาม แต้มให้แม่นขึ้นนะ แต่ต้องยิงให้มากขึ้นด้วย โดยถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกันนะครับในช่วงฤดูกาลก่อนหน้านี้ก่อนที่จาเลนบรันสันจะมาเข้าร่วมทีมนิวยอร์กนิกส์นะครับทางด้านของจูเลียสแรนเดิลครับมีค่าเฉลี่ยในการยิง สาม แต้มประมาณ ห้า ครั้งต่อเกมครับแต่พอมาในฤดูกาลนี้นะครับเขามีค่าเฉลี่ยในการยิง สาม แต้มอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสาม ครั้งต่อเกม ซึ่งมากขึ้นและนอกจากนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ในการยิงก็ยังสูงขึ้นนะครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์มาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือมีผลจากการที่ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยจูเลียสแรนเดิลซ้อมยิง สาม แต้มอย่างเดียวเลยครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าที่ของตัวเองจากคนที่เป็นคนคอยถือบอลแล้วก็ได้เข้าหาห่วงอย่างเดียวเขากลายเป็นตัวยิงนอกมากขึ้น ซึ่งตัวจูเลียสแรนเดิลเปิดเผยกับสื่อเลยนะครับบอกว่ามันเป็นอะไรที่เขาเนี่ยไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเขารู้สึกว่าอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยเขารู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยตั้งแต่เขามายิงวงนอกคือมึงเพิ่งรู้เหรอว่ามันยิงนอกง่ายกว่า แต่ก็อย่างที่เราพอทราบกันดีแหละครับว่าจูเลียสแรนเดิลคือตำแหน่ง power forward เพราะฉะนั้นเนี่ย power forward ปกติมันก็จะมีล้วงแต่ข้างในใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้นิวยอร์กนิกส์เปลี่ยนแผนใหม่ให้เขาเนี่ยแกล้งทำเป็นเหมือนข้างในแล้วก็ stretch ออกมาแล้วก็ยิง สาม แต้มอย่างเดียวทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นของเขาเนี่ยมีเยอะมากขึ้นแถมค่าเฉลี่ยก็เยอะขึ้นด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของทอมทิบโดโค้ชของทีมนิวยอร์กนิกส์นะครับบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเห็นศักยภาพของจูเลียสแรนเดิลมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเคยอยู่เฉพาะในขอบเขตการเล่นของตัวเองก็คือถือบอลข้ามเข้าหาห่วงเล่นแต่วงในตลอด ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะข้อดีที่สุดของจูเลียสแรนเดิลเลยก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในการยิงคือแบบพร้อมที่จะทำแต้มตลอดเวลา เป็นคนชอบทำแต้มอ่ะเป็นแบบ scorer ที่แท้จริง อันนี้เขาพูดมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทอมทิบโดก็เลยบอกว่าเขาแค่เปลี่ยน scorer ของเขาที่อยู่ในมือตอนนี้เนี่ยจากตัวที่ทะลวงเข้าวงในอย่างเดียวมาเป็นตัวยิง สาม แต้ม ซึ่งก่อนหน้านี้จูเลียสแรนเดิลก็เป็นคนที่ยิง สาม แต้มดีนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละว่าเขาเป็นคนชอบถือบอลเล่นเอง แต่ทีนี้พอมีจาเรนบันสันเข้ามาใช่ป่ะโอ้โห easy เลยแบบนี้ อันนี้เหตุผลที่ หนึ่ง คือจาเรนบันสันเล่นดี เหตุผลที่สองจูเลียสแรนเดิลเปลี่ยนจากทะลุวงในมาเป็นยิงวงนอก และเหตุผลที่ สาม ครับก็คือ สาม หน่อครับจาเรนบันสันอิมานูเอลควิกลี่แล้วก็ทางด้านของจอชฮาร์ตที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีม สาม คนนี้ครับคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ สอง ข้อแรกนั้นมีประสิทธิภาพอย่างมาก เพราะว่า สาม คนนี้สามารถเล่นทดแทนกันได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่โค้ชทอมทิบโดพูดนะนี่ผมไม่ได้พูด สาม คนนี้เล่นทดแทนกันได้ สามารถถือบอลได้ create space ได้ สามารถที่จะจ่ายบอลได้ เล่นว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 นกันทำให้ในช่วงท้ายโดยเฉพาะ quarter สาม quarter สี่ของทีมนิวยอร์กนิกส์เนี่ยเล่นแผนได้หลากหลายมาก เพราะว่าทุกคนสามารถแทนตำแหน่งกันได้หมดเลย มันเลยทำให้การเคลื่อนบอลแผนในการเล่นรวมไปถึงจุดในการทำแต้มเนี่ยมันกระจายออกค่อนข้างเยอะ แล้วจูเลียสแรนเดิลเนี่ยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวกูวิ่งไปตรงไหนกูก็น่าจะได้บอลนั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้แหละคือสาเหตุสำคัญที่เขาถึงว่ากันว่าพอจอชฮาร์ตเข้ามาร่วมทีมนิวยอร์กนิกส์เนี่ยโอ้โห เก่งขึ้นเยอะเลยนี่แหละครับไอ้แผนสามหนอนี่แหละวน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 กันนี่แหละสามคนแบบไปตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้นิวยอร์กนิกส์ตอนนี้เป็นทีมที่น่ากลัวและมีประสิทธิภาพมากเพราะว่านอกจากแต่ละคนจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วยังสามารถที่จะแทนตำแหน่งกันได้ด้วยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับของทีมนิวยอร์กนิกส์เล็กน้อยหาอะไรพูดมาประมาณสิบสองนาทีอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคนตัดต่อเขาจะด่าผมนะครับเดี๋ยวผมต้องไปตัดผมแล้วด้วยไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับไม่รู้ว่าวันไหนเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คืออันนี้ขอพูดหน่อยก็คือบางคนบอกว่าเอ้ยกำพลทำไมแบบว่าคลิปไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยก็หลังจากนี้ก็จะสม่ำเสมอขึ้นนะครับเพราะว่าผมลดงานของตัวเองลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกางเกงตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับแล้วก็บีทบักเก็ตในเดือนนี้นะครับน่าจะไม่ได้จัดแข่งที่ขอนแก่นนะครับแต่เราจะไปจัดแข่งที่สารคามนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะรูปแบบเป็นอย่างไรนะอ่ะอันนี้บอกไว้เบื้องต้นนะครับแล้วก็แผนในการลงคลิปหลังจากนี้จะเป็นลงสองคลิปหยุดหนึ่งวันลงสองคลิปหยุดหนึ่งวันนะครับแล้วก็คลิปสมาชิกจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งคลิปถึงสองคลิปนะครับแล้วก็จะเป็นสำหรับคลิปสมาชิกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของนักบาส เอ็น บี เอ เจาะลึกไปเหมือนเดิมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการแข่งขัน เอ็น บี เอ Final เวอร์ชันอนิเมะนะครับอันนี้ที่วางแผนเอาไว้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาบอกว่ากำพลแม่งมีแต่จะทำจะทำจะทำสุดท้ายแม่งก็ไม่ทำอยู่ดี